สวัสดีครับทุกคน กับผมโจอี้ Channel นะครับ วันนี้ผมก็ โอ้ ผมโดนตรงที่ตายนั่นแหละครับ สวัสดีครับทุกคน ผมโจอี้ Channel นะครับ ก็กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมตายไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมตายไปแล้ว ผมไม่ได้ลงคลิปอะ ผมคิดว่าผมเบื่อ น่าเบื่อ ไม่มีใครเล่นกับผม ผมก็เลยเล่นเกมแล้วก็ลงยูทูบนะ ก็อาจจะมีคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ แต่เก็บไว้ เก็บสโคปไว้เพื่อ ขอได้ปืนนะ M4 ตรงนี้เห็นอยู่ โอ้ย อ้าว ไม่อยากได้ AN M4 ดีสุด บีบแตรอย่างมัน แต่นี่มันไม่เต็ม เต็มไม่ได้มันนะครับ สโคป เสร็จโจร สเปซมีสโคปด้วยนะครับทุกคน สโคปสองด้วยกันกับ M4 แต่ผมทิ้งสโคปมันไม่ได้นะ มันมีสโคป เจอคน เจอคน เจ็บ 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 สี่ โอ้ เจ็บ กูไม่มียา ซวยแล้ว กูไม่มียา ทำไงได้เฮ้ย
Good job.
ไม่เป็นไร มียาอยู่หนึ่งกล่อง เฮ้ย ทิ้งยาดีกว่า ทิ้งยาดีกว่า ทิ้งยา แล้วก็ได้สองกล่องมา โอ้ ไม่รู้ว่าจะได้สองกล่อง ใครดาวอีก ต้องไปชุบ ไม่เป็นไร เรามีปืนไก่อยู่ เจ็บ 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 เจ็บนะครับ เจ็บนะครับ มันมาแล้ว มันมาแล้ว อุ้ย ขี่รถไม่ทันครับ แบบสบู่เชียว ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มีเพื่อน โอ้ย โทษครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนนะครับ ตัดคลิป ไม่ตัดดีกว่าครับทุกคน ดูเพื่อนเล่นนอกวง จะตายไหมเนี่ย ดูเลือด นอนๆ ดู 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 นอนๆ อ้าว ขี่สลิงไปดิ อ้าว ขี่สลิงไปดิ เฮ้ย มันขี่ไปอะ ฮัลโหล เขาไม่ขี่ไปครับ เจ็บละสิ เจ็บละสิ เจ็บหนักละสิ ผมขอตัดคลิปแค่นี้แล้วครับ เขาไม่ชุบผมหรอก นี่ครับทุกคน เพื่อนปัญญาแล้วครับ บอกให้เข้าวงก็ไม่เข้าครับ เจอคนเลยครับ นอกวงก็จะตายแล้วนะครับ ดู ดูเลือด ดู แตก มีคนนะครับ หนึ่งตัวนะครับ หนึ่งคนนะครับ ที่มันฆ่าผมเมื่อกี้นะครับ มันจะรอดไหมครับ ดู เพิ่งไปนะ ใช่ ใช่ แตก มันไม่แตกหรอก กับระเบิด เจอ เจอ เจอครับ ไปไหนแล้วเอ่ย ขอตัดคลิปให้นี่ครับ ว่าไงครับทุกคน ไม่มีต้องชุบนะครับทุกคน เหลือ 15 คนนะครับ ยิงดิครับ ยิงดิครับ อ้าว ไม่ยิงอ่ะ อ้าว เอาแตก แต่ละคน แต่ละคนเข้าวงครับ วิ่งเข้าวงนะครับ แต่ละคน บางคนก็ไม่วิ่งเข้าครับ ก็ต้องตายตรงนี้แหละ ต้องตายตรงนี้แหละ แตก ไม่มียาแล้ว อยู่ตรงไอ้วอลน่ะ เอ้ย ฮัลโหล คน อ้าว ไม่มียาแล้วครับ เอาเสียบนี่เฉย อะไรครับ เรายังมี ออกไงครับ เพื่อนถือ จะโดนคนยิงไหมเนี่ย อ้าว คุณดูนะ เพื่อนจะโดนคนยิงไหม คนนะครับ สองตัวนะครับ เหลือ 13 คนเอง คนดูไอดีครับ คนดูไอดีครับ เชิญเข้ามาเล่นได้แล้วครับ จดเอานะครับ จดเอานะ เอานะครับทุกคน จดเอานะครับ อ้าว เล่นพงหญ้าอีก คน ยิงมัน ยิงมันเพื่อน F19 ครับ ปิ้ว ปัก อ้าว ไม่ตาย ปิ้ว เออ ปิ้ว พงหญ้า เขาไม่เห็นเฉยครับ พงหญ้าเขาไม่เห็นเฉยครับ อ้าว คุณครับ ดูแล้วครับ ดูแล้วครับ ยังไงครับ ว่ายังไงครับ ทำไมไม่กระโดด ตูม ระเบิดลูกโป่งครับ เอาดาว พันยาดิ รู้ไหมพันยา เฮ้ย คนครับ เพื่อนจะระวังอะไรไว้เนี่ย หกคนนะ โอ้ เป็นตี้เลย เป็นตี้เลย โอ้โห ดาว ดู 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 เกิดภพภูมิอื่นนะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอคลิปใหม่ วู้ บ๊ายบาย